สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน สวัสดีวันพุธที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ราคาทองคำช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นการ ค่อยๆลากขึ้นมานะครับ ราคาทองคำค่อยๆลากดันตัวขึ้นมาจากข่าวสภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับ แต่การลากตัวนั้นเริ่มอ่อนแรงลง ขึ้นมาทดสอบแนวต้านรายสัปดาห์ trendline สามเหลี่ยม ซึ่งเราได้วิเคราะห์ไว้ในวิเคราะห์รายสัปดาห์นะครับที่ 1,833 เหรียญ ซึ่งเป็นแนวต้านรายสัปดาห์ trendline ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับ สมาชิกทุกท่านต้องรอดูดีๆนะครับ trendline ตัวนี้เป็นจุด ที่เรียกว่าทางสองแพร่ง จะต้องเลือกครับ เป็นจุดที่ทองคำต้องเลือกว่าจะขึ้นต่อไหม หรือจะพักตัวลง จุดนี้นะครับสำคัญมาก ถ้าจะขึ้นต่อมันจะต้อง ทะลุแนวต้านนี้ไปให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะทะลุแนวต้านรายสัปดาห์นี้ไปได้ แล้วยืนได้แบบมั่นคง ราคาก็จะพักตัวลงนะครับ ซึ่งการพักตัวลงก็เป็นการพักตัวเพื่อสะสมแรงอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นตรงจุดนี้แนะนำนักลงทุนครับ ให้ wait and see ดูดีๆครับ สำหรับใครที่ลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับ ต้องรอดูจุดนี้ดีๆครับ ถ้าทะลุแล้วยืนได้แบบมั่นคงในรายสัปดาห์ ซึ่งเราได้บอกไว้ว่าต้องรอดูการปิดแท่งในวันศุกร์ใช่ไหมครับ มันถึงจะพิสูจน์ได้ว่ายืนได้หรือยืนไม่ได้ นะครับ ถ้ายืนได้หมายถึงสัญญาณการขึ้นต่อของทองคำจะดูสดใสมากเลยนะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้นั่นหมายถึงการพักตัวลง การปรับฐานลงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นตรงจุดนี้นักลงทุนทุกๆท่านต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับ ว่าท่านเป็นเทรดเป็นการลงทุนในระดับไหนระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวตรงนี้ต้องดูดีๆ และพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้น ก็สามารถใช้เทคนิคส่วนตัวในการที่จะเล่น swing trade ไป swing trade มาได้เพื่อทำกำไรเข้าพอร์ต แต่ถ้าไม่ใช่ เราไปลงทุนระยะกลางระยะยาวเราต้องรอดูจุดนี้ แนะนำว่าให้ wait and see ครับ นะครับ พักพอร์ตการลงทุนครับจุดนี้ ทำกำไรปิดพอร์ตการลงทุนแล้วออกดูแนวโน้มให้ชัดเจนก่อนนะครับ เมื่อราคาทองคำเลือกทิศทางแนวโน้มชัดเจนเมื่อไหร่ เราค่อย follow ตามก็ไม่สายเกินไปครับ ตรงจุดนี้ใช้วิจารณญาณและวิชาความรู้ส่วนตัวของตัวเองนะครับ ในการเลือกในการที่จะ action ในการที่จะบริหารพอร์ตการลงทุนของตัวเองนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ กับราคาทองคำที่ขึ้นมาทดสอบแนวต้านนี้ และเป็นจุดที่จะต้องเลือกทาง เราต้องรอดูทิศทางที่มันเลือกครับ เลือกขึ้นหรือเลือกลง ดูให้ชัดเจนแล้วค่อยตาม เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตการลงทุนของทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ